รดน้ำขอพร พ่อแม่นะครับ ปู่ย่าด้วย
อยู่เย็นเป็นสุขสงบสบายความเจ็บไม่ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อลูกเด้อ
จ้า
ให้มั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตั้งแต่วันนี้ต่อไป
ให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคร
โอ้ โอ้เลียัเฉย
บ
คนหนาวก็ได้
<laughs> ให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็น ครอบครัวของลูกหลานไปนานๆ
เออสาธุให้เจริญเด้อลูกเด้อ
นะสุภาเอามา
ดูลูกดิ
แล้ว นี่นี่ดูมารถพ่อก่อนนะ
รถปู่ก่อนใช่ไหม
ปู่เอ้ย ลูกหลาน อาบน้ำสงกรานต์ให้ ลูกหลานมันอยู่ดีมีความสุข
แม่
สาธุให้อยู่เย็นเป็นสุขสงบสบายความเจ็บไม่ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อลูกเด้อ
ล้างมือด้วย
ให้พากันมั่งกันมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเลยลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ล้างเท้าด้วย
มาด้วย
เออ
สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่
เออ
ขอบคุณค่ะ
เจริญเจริญ
จินเมย
จินเม่ยสิ
มารดน้ำนะ จับถือขัน ไม่ใช่หนูไม่ นี่
นี่
รดน้ำคุณปู่เดินเข้ามา คุณปู่คะขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะไม่ดื้อไม่ซนนะคะ สวัสดีคุณปู่ด้วยนี่คุณปู่สวัสดีคุณปู่ด้วย
สวัสดีคุณปู่ยาง
สวัสดีค่ะ แล้วรดน้ำคุณย่าด้วย ย่ารดน้ำคุณย่าหนูถือขัน หนูถือขัน นี่พามารดน้ำคุณย่าเทใส่มือคุณย่าเร็ว นี่ ถือ รดน้ำคุณย่า
เอาย่าให้พร
อ้าว
หนูจับสิ
อยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบายเด้อลูกเด้อ
ให้เรา
ใหญ่ขึ้นมาก็อุตส่าห์ตั้งใจเราเรียนเด้อลูกเด้อ
เท
ให้เป็นเจ้าคนนายคนวะ
จะได้ให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อ จ้า
อ้าวสวัสดีคุณย่าด้วย
สวัสดีคุณย่ายาง
สวัสดีคุณย่าด้วยเอาลาดเท้าคุณย่าด้วยเท้าคุณย่า
<laughs>
เอานะลาดเท้าคุณย่า ถือขันก่อน ถือขันก่อน เร็วๆถือขัน
เออเก่ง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 เออ
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
สวัสดีค่ะคุณย่าด้วย มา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 แล้ว
ย่างอย่าโรงอย่าเขียวเด้อลูกเด้อ อุตส่าห์ใหญ่ขึ้นไปก็อุตส่าห์ตั้งใจเราเรียนเด้อลูกเด้อ
จ้า
ที่ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อ
จ้า จ้า
ไหนมองกล้องหน่อยสิ
โคตรไปนะ
<laughs> เออ นี่คือศาลากลางน้ำนะครับ ที่เราจะสร้างกัน ลงทุนสูบน้ำออกจากบ่อ
คนทำก็โคลนเป็น ว่า โคลนเป็น นี่เหรอเสามันเหรอ แล้วไหนเสามันอะพี่
เสายังไม่ลง
ปู
นี่ วันสงกรานต์ก็มารดน้ำ ก็ขอพร ให้ ลูกหลาน สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ ปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอย่ามาได้ ก้ำกายขอให้พ่อช่วยปกปักรักษาลูกๆ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง อ่ะ อ้าวคุณแม่พาเลย
สวัสดีค่ะคุณปู่ สงกรานต์ขอให้ ยังไงก็ขอให้คุณปู่ไปสู่สุคตินะคะลดตรงนี้ได้ไหมคะ
ขอให้
ขอให้คุณปู่มีความสุข
ปกปักรักษาลูกหลานด้วย
ช่วยคุ้มครองลูกหลานทุกๆคนให้มีความสุขความเจริญนะคะ ให้หลานลูกหลานทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอให้จินเม่ยเป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆสุขภาพแข็งแรง โตมาเป็นคนดี รักพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนเป็นเด็กมีความกตัญญู ขอให้หนูสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาได้ด้วยค่ะ ค่ะ
อ่าตบตบตบ เออ บอมบอม วายวายวาย หายน้ำมันกัดหัวกุ้งได้ไงเออ
เทเลย
ว้ายกินมาม่าได้มากินหัวกุ้ง เอ้ยคนละคนนะจ๊ะเฮ้ย
อ่ะแล้วน้ำเพาะด้วยนู่น
ไม่
นั่นจ้า อ่า นั่นแหละเออ
ว้าย เก่ง เออ ใครแกล้ง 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 ใครแกล้งอันนี้ มาย่าไหว้พระ
อันนี้เก็บต่อ
ต่อไปกุ้งค่ะ กุ้งค่ะสวัสดีค่ะกุ้งก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า
กุ้งอวยพร ไป
เรียบร้อย โอเค
โอ้ยมีความสุขอยู่เลย
เมื่อกี้เดินไปแล้วคุณตาไวเลยเนาะไปอย่างไวเลยเนาะ แหม เดินไปที่ว่าคุณจะไปไหนโอ้ยคนเดียว ก็หายไปเลยหาไม่เจอเลย เราจะไปไกลขนาดไหนก็บอกก่อน ไปที่อื่นหาไม่เจอเลย เจอเลย
อ่ะแม่ไปรดน้ำพระนี่ แม่รดน้ำพระให้แม่รดน้ำพระก็พ่อว่าวัด
หายไป
เอาหันมาขู่พร้อมกันเอาหนึ่ง สอง สาม
สิงโตร้องไงจ้าจินเม่ย
หนึ่งสองสาม หันมาร้องใส่กล้องบอกป้าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โทษครับ ไป ป๊าพาไปเนี่ยออกมาแล้ว ไม่ออก
ไม่อยากกิน
บ้านบ้าน
ไป
ผ่อนคลายสบายสบาย วางทุกอย่างทิ้งไป สบายสบาย
จ๋า
หลับตาลง อมยิ้ม
ว่าไงลูก
เบาสบาย
อะไรจ๊ะ
พักจิตพักใจ
อะไรจ๊ะ
สบา
จ๋า
ยสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย วางทุกอย่างทิ้งไป สบายสบาย หลับตาลง อมยิ้มเบาสบาย พักจิตพักใจ สบายสบาย
ร่างกายผ่อนคลาย จิตใจเบาสบาย หลับตาลง อมยิ้มอย่างมีความสุข หายใจสบายๆ พร้อมกับภาวนาว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้ามีความ
บอกก็บอกแล้วเนาะคนใหญ่ไม่ใช่เล็กน้อยเนาะ
เขาคงคิดกันมานานแล้วแหละ เขาคงเตรียมการมานานแล้วแหละ
แต่ที่กูเหมาะไม่ได้เตรียมการดอกเหมาะที่บ้าตาย
ไอ้กูด อิน
สงสารจน
แบบนี้น่ะ แบบนี้น่ะอีน้อยน่ะ
อร่อยไหมแม่ แม่ อร่อยไหม
ควรจะนักแน่นก็มี
นี่ไงได้กินอะไร
ฮะ
อีน้อยน่ะควรจะนักแน่นก็ไอ้กูดมันสละไปนอกมันจะกี่ปีน่ะ
ก็นั่นอ่ะ
อร่อยเนาะ
ก็อันนี้น่ะอีน้อยน่ะ
ไหนมากินสิ
มันทำมันว่ามัน
มันทับใจตอนที่ติกูถ้าติกูจะเฉยจะไม่ไปเพลงพลายทั่วในคนนึงอย่างนี้นะ
ไป เออไปเอากระข่าวไปกระจาย
เออข่าวไปกระจายมันว่า เองก็พูดเลยแต่เองเข้ากันแต่ว่าไปประจานมันไง
ประจานมัน
เออมัน ยอมไม่ได้อีอันเทียบไปประจานมันไปอะไรคนอย่างนี้
มันเสียเชิงมัน
เออ
เอาไม่เอา แม่นอยู่อันนี้
เออเออเออพูดถึงเรื่องถ้าเครียดกันนี่มันงุบยิบงุบยิบงุบยิบอยู่ในครัวเรือนนี่
แม่ มันไม่เอาไปโทรไปเล่าคนนู้นโทรไประบายแล้วคนนี้
เออ เออนะเอ็งมาไปปรับถูกตัวคนหนึ่งที่ไปปรับถูกตัวคนนี้ที่อย่างนี้นะ
นั่นแหละ
คราวนี้เรื่องมันเลยกระจายมัน
วันนี้เลขกี่ออกอะไรแม่ เลขกี่ออกอะไรวันนี้
ไอ้ซี่ มามือ
จะตีนแกละออกยัง
ก็เห็นอยู่เด00นี่
มีมันมี
แต่ว่าเลขสองไม่เห็นหายว่ะ
มันมีอยู่ใน00
นะ
อ่ะ อ่าม
ไอ้ซี่มาเมื่อ96
เดี๋ยวฉันดูให้อาปาก
96นี่
อันมาเมื่อ
เออ
อ่ะอาม อาม
แต่ไหนยูนมี00แต่เลขปฏิทินอะมีแค่3 ตัวนะ
มี 00อยู่
แต่ไหน
รักแรกรักสอง
ไม่กินได้ไหม
นี่ก็ว่านะ
เออ
ฉันนี่แหละเปิดดู
นี่
อร่อยไหม
มี00มี02
นี่กูว่า03ไม่ได้เอา02 ไอ้เฮ็ดแต่เด็กหน่อย
คนละก่อนเลยเนาะแม่เนาะ
กินน้ำปะ
โอ้
น้ำไหม
จะไปซื้อไปทำไมดอกเนาะเลขเนาะซื้อไปทำไม ที่ก่อนเรา02อย่างคักเลย มันมองมาไปเฮ็ดอะไรแล้วตีมันนะ
สงสัยมันจีอัดอั้นมันโทษ
น้ำ น้ำ
ไอ้มะกรูด มันเลยโทษ
มันระบาย
อร่อยไหม
ระบาย
แรง
ที่นี่คนสมนายคนคู่อริกัน
มันเปิดทุกข์นะ ถ้าทำท่านมาประกอบกันเลยไอ้พวกนี้ก็น่าจะส่งกันฟ้า ไอ้พวกที่เข้ากันก็ใส่ไฟกูนะ
นี่ แต่คือให้น้องอยู่ด้วยกันมีความสุข
แต่ว่าเองน่าจะพูดได้ว่าไอ้โทนใส่ไฟกูไม่กล้าพูดหรอก
อร่อยไหม
มันก็กินลูกไปจากคนนี้แหละเนาะ
ไอ้โก้ไอ้โก้
ฮะ
ไอ้โก้มันระบายใต้โก้ค่ะ
ใครกูนะ
ที่กูระบายใต้โก้
นี่
โทรไปหาไอ้โก้ไอ้โก้มันติด อย่างไอ้น้อยที่